ยเพราะนี่คือบอกแบบเลยว่าตังกุยอย่างดีอืม่
ใช
หาหน้าที่สุดท้าย
กับ flash sale นะทุกคน
ตันดังแล้วมารู้เรื่องมาเลย
flash sale นะห้านาทีสุดท้ายนะคะ
<coughs>
กับราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะ
อืม
หกสิบแคปซูลครับหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งนะ
ใช่
ไม่ใช่กระปุกเดียวนะคะสองกระปุกนะ
กิน กินหนึ่งหนึ่งเดือนไปเลยเต็มเต็มเลยให้เห็นผลกันไปเลยหนึ่งเดือนไปเลยคือหนึ่งหนึ่งเดือนนี่รู้เรื่องเลยนะนี่
เขาบอกว่าโตยี่สิบขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
แล้ว
กดตะกร้าก่อนค่ะตัวยี่สิบเอาตะกร้ามาให้ดูแล้วค่อยถ่ายนะคะ
ใช่ถ้าไม่กดไม่ถ่ายนะ
<laughs>
นั่งคู่เพื่อนพี่เรียนใครคะจะไม่ได้ว่าท่าน
อู้
ยา
สวยขึ้น
อ้าว
ย่าเขาบอกว่าเหมือนยาย่า
สวยขึ้นเห็นไหมล่ะ
บางครั้งเขาบอกว่าเหมือนพรฟ้า
ว้าว
ใครคือพรฟ้า
พรฟ้า
พรฟ้าปุณณิกา
เออ
ยาย่าอุรัสยา
ป้าถอลาดาราเนาะ
พี่เดี่ยวเจ้าของแบรนด์กระซิบมาว่าลดราคาแล้วอาจจะลดพรีเซนเตอร์เหลือคนหนึ่ง
ว้ายเหลือพี่ใหม่พัชรีคนเดียวนะคะ
แล้วก็เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มไหมนี่
อ๋อเพิ่มเอา
เพิ่ม เพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง
เพิ่มหนึ่ง
เพิ่มพรีเซนเตอร์ไหมนี่
เออ
เป็นผู้ชายคนแรกของแบรนด์
เออ
ขายก็เก่ง
อยากได้ดาราเสียงสาวบ้านนาอาจจะพักก่อน
นะ ขายก็เก่งเชียร์ก็เก่งเนาะน้องพาร์ท
มือ มือหนักก็ยาว
ขายงานซิเร็วๆ
มือหนักก็ยาวกูมาเด้อกะสิกะสิเอากูมาหุ้มมาห่อก็ได้
คุณจะไปขายก๋วยจั๊บพวกเขาเดี๋ยว
กูไปขายก๋วยจั๊บคือเขาก็ได้วะ
ไปเจียวหอมอยู่บ้านก็ได้สิ
เออ
ผู้ติดตามก็สามล้านสี่ล้านก็ไม่ไม่มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยบอ
กูเมีย กูเมีย
เออ
ถ้าถามว่ามันสู่เขาได้มันก็สู่เขาบ่ได้แล้วให้น้องเอาอย่างน้องไปสู่เขา
เออ เออ
ผู้หญิงขายแห้งคำสาว
เออ เออ
ถ้าคุณกินตัวนี้นะคะคุณจะร้องเพลงสาวยโสธรดู
สาวยโส
เห็นไหมล่ะ
ธร
มันได้นะเพราะ
ถ้าไม่กินล่ะจะเป็นยัง
เออถ้าไม่กินเท้ายโสธรผู้ใดสิเป็นเท้ายโสธรอยู่หัน
มันจะคือเคียงขางไงอยู่อยู่ของริมหนาเนี่ยเนาะ
เออ แม่นผู้ใดบ่อยากหนาคือขี่ข้างขางไงอยู่อันมองกันสวนพญาแถนเนี่ยสิเป็นนั่นเด้อ
อย่าสิกิน
ต้องหากินนี่
เออ
ผู้ใดว่าอยากเป็นเฒ่ายโสธรผู้ใดอยู่ยโสธรบ่อยากเฒ่ายโสธร
เออ
ถ้าต้องมากินนี่สิได้เป็น
เพราะว่าอยากเป็น
สาวยโสธร
เออ
เออถ้าถ้ามึงบ่ออกจากยโสธรมึงได้เป็นเฒ่ายโสธรได้นี่
เกียบได้เป็น
เกี่ยวได้เป็นเฒ่ายโสธรแม่นบ่
ออกมาก่อน
ออกมาก่อนนะโชคดีอีหลีพี่น้องออกมาก่อน
เออ
ขันบอกมากกับแอน
ได้เป็นเฒ่าเฒ่ายโสธร
ขันบอกมากเพื่อนกับบ่จ้างอันไม่กินดอกนี่
เออ
เพราะแล้วก็ต้องได้ก็เริ่มกินตัวนี้แหละพี่น้องอืม
ก็เลยเป็นก็เลยเป็นหนุ่มยโสธร
เพราะว่ากินตัวนี้แหละแอนนาดิตังกุย
อืมหนุ่มยโสธรเนาะ
โอ้ย
<laughs> เสียงก็ได้
ยายเอาเถอะ
ไม่มันก็ต้องเป็นอันนี้สิ
เมื่อมาก
ยโสธรบอกไฟโก้ไหม
เออ
เออ
ยโสธรของไฟโก
เพลงอะไรนะสุดที่เธอร้องแบบเพลงอะไรนะเพลงเพลงอัน
อะไรคะ
ลง YouTube ไปลงบ้านแดงแหมอะไรนะเพลงช้าที่มา cover นะ
อ๋อเพลงแม่นางสิริพร
เพลงอะไรนะว่าไงนะ
เมื่อความฮักเก่าสิทำให้น้องเหงาบอ
อ่าลองให้ฟังหน่อยนะ
อีกอีกอันนึงเทาเทาดอกเทาเทาดอกเป็นเพลงลูกทุ่งลูกกุ้งหน่อยมันมันเพลงหมอลำจ๋าเพลงอย่างวะ
มาก่อนได้ ได้ห้องแคบวันนี้
ลอง
อ่ะสองนาทีนะคะกับสองร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้าได้สองกระปุกนะทุกคนนะ
เออเร็วๆ กินตอนไหนดีที่สุดกินตอนเช้าค่ะตอน
เออ
ตื่นนอน
ตื่นขึ้นมาเลยท้องว่างท้องว่างดีที่สุดค่ะ
อืม
ก่อนกินอาหารหรือก่อนกินอะไรก็แล้วแต่สามสิบนาทีมันจะดูดซึมได้ดีตอนท้องว่าง ผลิตภัณฑ์ของเราจะดูดซึมได้ดีตอนท้องว่าง
อ่า
นะคะ
ขอเวลาให้ดูดซึมสามสิบนาทีแล้วค่อยไปกิน
ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน ใช่ใช่
จะไปกินชากาแฟจะไปกินอาหารค่อยไปกินนะขอเวลาดูดซึมให้ตัวเนี้ยกินวันละสองแคปซูลกินปุ๊บทิ้งไว้สามสิบนาทีแล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตต่อได้ไปไปกินกาแฟไปกินอาหารต่อได้
ใช่ จ้ะ อ่ะ ใช่ ตื่นตื่นขึ้นมาเรากินก่อนเลยปุ๊บใช่ไหมพี่เดี๋ยว
ใช่
ใช
เราก็ไปอาบ่น้ำไปอะไรเออ
อ่าทำภารกิจให้เรียบร้อยแล้วค่อยแล้วมันก็จะครบสามสิบนาทีแล้วก็หนีกินข้าวได้เลย
ใช่ พี่บาสคนยังไม่ยืนยันกี่ออเดอร์ตอนนี้
คนยัง
รีบกดนะ
เรียบกดนะสองนาทีแล้วนะ
คนยังไม่ยืนยันตอนนี้เกือบ สี่ร้อย ครับ
โอ้
โอ
ทุกคน้ครับตัวนี้เป็นสมุนไพรที่ได้รับมาตรฐาน
ย
ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ จี เอ็ม พีนะครับ
อ่าเขาได้รับรางวัลนะ
ใช่ เป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับ ซึ่งสมุนไพรทั่วไปตามท้องตลาดอาจจะยังไม่มีแต่แบรนด์ของเรามีนะครับ
อืม เนอะ
ทำจริงจังนะจริงจัง
เขาได้รับรางวัลการันตีหลายรางวัลเด้อนี่เด้อนี่
นี่
เออ
มาตรฐานจากสากลเด้อจ้าเด้
หอยเฟลคือมีเลยวะไฟบอดเตะ
อ
เห็นอยู่
วู้
หอยเฟลกับนั่นเดี๋ยวคือยังหอยไฟแถวนั่น
อ่ะตอนตามทงหน้าบอ
ล้างบ้าน อยู่ตามทงแม่
สู้อันคือจังอันนั้นนี่สู้
เอ๊ะ
คือ <coughs> จังอันเอียงกอบหมอกมาละอันเพิ่นเฮ็ดเป็นเอาอัน
เออเพิ่นสีมอดไฟเฮาเด้อเพิ่นสีมอดไฟเฮาเด้อ
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะทุกคนนะ
หลานเอื้อฉันเด้อ
เออ
บ่แม่นความหมายว่าคือจังเพิ่นบ่ได้ใส่ไฟข้างในนะ
เออ
เพิ่นเพิ่งตั้งแล้วมือก้อนนี่เองแมนแมน
เอาบ่เพิ่นกำลังเฮ็ดติ โอ้ยว่าบาปเนาะ
เพิ่งยกขึ้น
เพิ่งโยกขึ้น
พอดีว่าการได้ฝากเขาโลเสาเขาเลยมา
อ่านมาอาจสิวันอยู่ดีได้ไม่อาจจะเอ็นมาแล้วนี่
อุ้ยอย่าว่าเถอะ
ไม่เป็นไรกินตังกุยไม่ไม่เป็นไรลมทับไม่เป็นไร
อ่าเรากระโดดทันเพราะเรา
ใช่
เราข้อดี
มีกำลังวังชา
ใช่
เรามีกำลังวังชา
ดี
ใช่เพราะเรากินตังกุย
เออ
แอนนาลิสตังกุย
อ่า
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืม
flash sale นะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นเฉพาะช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นถึงจะได้ราคานี้นะสองร้อยแปดสิบเก้าได้สองกระปุกนะทุกคนนะกระปุกละสามสิบแคปซูลเป็นหกสิบแคปซูล
ใช่ ใช่จ้าแบบเลิศแบบปังแบบเลิศเลิศเลิศ
คนข้างหลัง
อ๋อ
คนข้างหลังนึกว่าเบสคำสิงมาสั่น
เบอุ๊ยเหมือนอยู่นะ
ผู้ใด ผู้ใดซู
เหมือนอยู่นะ
เหมือนใช่ไหมล่ะ
ป้ากูเริ่มคิดแล้ววันนี้
เบคคำสิงได้ป่ะนี่
อืมเดี๋ยวสิ
เบคคำสิงที่ฟองบอดี
เบคคำสิงจะฟ้องป่ะนี่
คลิป ฟองคนเหม็นนะคะเบคคำสิง
แม่ออยสองแม่ออยยืนโนติสแล้ว
แม่ออยดูแล้วว้ายลูกฉันเสียหายมาก
งงมากเอาทุกคนใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ
อ๋อทรงผมเบสนางชอบทำผมตัวนี้ไง
ทรงผม
อ่า
ระบุด้วยว่าทรงผมแค่นั้นอย่าอย่าอย่าชมองค์รวมเอออย่าชม
อย่ามาหนาคือตี
เอา
องค์รวมแต่เบิ่งแต่งตัวเพราะได้เป็นอันยุปารีสเด้เพราะมันเป็นนักสืบเพราะมันแต่งตัวเป็นนักสืบ
สาวฝรั่งสาวฝรั่ง
อ๋อ
ทุกคนถ้าสมมติว่าคนไหนยังไม่ยืนยันออเดอร์นะกดยืนยันได้เลยนะคะราคาดีมากๆเลยจ้านี่ใกล้จะหมดเว่ลาแล้วเด้อ
ใช
เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นบิวจิต speak English หน่อยครับ
เออ
ว้า
เออ
ขายแบบสปี
ทำไมเธอเรียน
ว
กหน่อย
จบอังกฤษมาหรอมาเล่าสิ่งของอังกฤษเก่งแท้
เออ
อ้าวมันเป็นความใจรักไหมบอส
ที่
เพิ่น
เออ
ไปเพิ่นไปเคาะเอาตี
เธอเธอ speak เธอ speak อังกฤษอันนี้ speak อัน
ไม่ใช่ส่วนมากใช่อย่างแบบ
ฟินแลนด์
คนหมอลำเขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษเนาะเพิ่งเห็นคนแรกๆที่แบบพูดอังกฤษได้คล่องขนาดนี้ไง
เขามีเมียเป็น
แม่เลี้ยงเป็นคนอังกฤษเหรอเป็นเป็น ฝรั่งเหรอ
Thank you, thank you, thank you, thank you.
บิวจิตไม่พูดเฉพาะอังกฤษนะแกพูดได้สามภาษานะจีนก็ได้
หรอ
ญี่ปุ่นก็ได้
ใช่
เอ้าจริง
ฟินแลนด์ก็ได้เด้ลองพูดฟินแลนด์ด้วยกันสิ
เอาฟินแลนด์มา
เวียดนามก็ได้
เด้อดิเด้อดังหน่อย
เอาอย่างงี้เอาสปีกเร็วฉันจะฟังเธอขายของเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
ฮะ อุ้ย ดีขึ้นมาเตรียมกันเนี่ย ขายของเป็นภาษาอังกฤษเหรอ
Yeah
ได้สิ Hello everybody,
เออ
welcome to live ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่า
เออ
My name is Bill Jitteria. Today I have this product.
เออ
อ่า This is good product อ่า
อืม
for uh, body.
Product of Thailand
เดี๋ยวนะ กูเริ่มคิดแล้วว่าอันอันนี้กูคิดมันไอไอ ไอหรือเปล่าวะ
This the name the name of product อ่า
Thailand
ตังกุยคอมเพล็กอ่
เอ
เออ
า
อ
อ่า healthy อ่า
เออ
เอาไม่ไล่เหมือนกันสิ
เอา
เหมือนแล้ว
ห้องผู้เดียวอยู่มีมี
พ่อละสูพ่อละสู
เอาเอาต่อ
บอกูอยากอาย
แปลว่า of Thailand อันนั้นนี่ Cambodia อันนั้นนี่อยู่
ราคาโปรโมชั่นหมดแล้วนะครับ
อยากอาย
เป็นสามร้อยสามสิบเก้าบาท แล้ว
You can speak a little bit
Yeah, I can.
with me.
For sure.
Can you present what about that?
Yes, this is pro- my product.
Yeah.
Yes, this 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 very good,
Yes.
very good. Uh, for
For help
for uh women.
เอ
Oh, woman.
Ah, women.
อ
If it,
And the boy, boy can eat it.
it yes yes boy also.
Yeah. Yeah.
But uh, if women who have problem with uh inside
เอ
Yes.
อ
uh, about uh uh period <laughs> uh, pain uh
เอาอย่าง
headache
เอาอย่างนี้ก่อนราคามันขึ้นแล้วเพิ่งคุยกับพี่เจ้าของแบรนด์ว่าขอสิบนาทีสุดท้าย
ฮะ ขอสิบนาทีสุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้ายแล้ว
แล้วจะส่งบิวจิตกลับบ้านนา
เหรอ
เออ
บิวจิต
ฉันก็จะกลับเหมือนกันบ้านนะ
บิวจิตจะกลับบ้านนาแล้วเหรอ โอเค
ไม่ใช่กลับมากลับแล้วก็ จับ
ten minutes
กับแม่
ten minutes finally
โอเค
ต้องรีบกลับเพราะว่าพนักงานล้างถ้วยหนีหมดแล้ว
ten minutes
ต้องไปล้างถ้วยเอง
โอเค everybody
ten minutes.
โอเค
Yeah.
last order อ่า
เออ
last order
โอเค
ten minutes we have we have time
Now, okay, start.
just yes started
อ้าว
yeah we have to start it ten minutes
เออ
yeah so if you click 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 เออ
เออ
ตะกร้าเออ this is a ตะกร้า
Stand up kick อย่างเอา
<laughs>
Stand up kick to order Stand up kick to order อัน
อ่า yeah
อยู่
อ่า good
ข้างหน้าคุณ
good price very good price and get one buy one buy one get one
เออ
ครับ
เออ
อ่า get one buy one get one
ครับ
yes ตังกุย complex you should take it
อืม
off
อ่า
yes <laughs> take it off เอามันออกไปเหรอ